ผมเคยจะทำเรื่องราวขึ้นมานะก็คือเรื่องราวผมกับลุงไนท์นี่แหละเหตุผลที่ผมชื่นชอบแกอะไรเงี้ย พูดแล้วก็พูดเลยดีกว่า ผมเจอแกตอนแรก ตอนนั้นเนี่ย ผมเจอแกใน YouTube เว้ยเหมือนกับว่าผมอะไม่รู้จักนะคือผมเล่นเกม Apex นี่แหละแล้วผมก็เจอน้องคนหนึ่งชื่อว่าคิมปุ้ยเว้ยซึ่งน้องคนเนี้ยเขาก็บอกว่าพี่เจมส์ฟังนิทานก่อนนอนอันนี้สิ แปะแล้วเขาก็แปะมาให้ผมซึ่งมันก็คือนิทานก่อนนอนกับลุงไนท์ ขายตรงแบบ 100% อะไรของแกนั่นแหละ ซึ่ง ผมก็เฮ้ยแม่งคืออะไรวะผมก็ไม่รู้ไม่ได้สนใจ ก็เดี๋ยวค่อยฟังตอนนอน ค่อยฟังตอนนอนเพราะมันเป็นนิทานก่อนนอนไงผมก็เลยว่าจะฟังก่อนนอนแต่ก่อนหน้าที่ผมจะได้รับคลิปนี้จากน้องอ่ะคือผม เคยไปเห็นหน้าแก ขึ้นอยู่ที่ YouTube ชื่อคลิปนั้นมันชื่อว่า นี่คือเหตุผลที่ผมยังเรียนสถาปัตย์ไม่จบมั้ง ใช่อันนั้นอ่ะคือคลิปแรกที่ผมเห็นแต่ผมอ่ะไม่ได้กดเข้าไปดูแกนะเพราะว่าผมไม่ค่อยได้สนใจ อะไรอยู่เรื่องนี้อยู่แล้วอะคือผมส่วนปกติก็คือผมจะนั่งเล่นเกมของผมดูข่าวกีฬาข่าวอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ผมจะเป็นแบบนั้นครั้งแรกที่เริ่มเปิดก็คือตอนที่ผมนอน ซึ่งเอ้ยเอาว่าอย่างน้อยน้องก็ส่งมาให้ผมดูผมก็เลยกดเข้าไปดู ซึ่งวันนั้นผมง่วงเว้ย ฟังแล้วก็หลับไปคือแบบฟังยังผมยังไม่รู้ถึงอะไรเลยอะผมก็หลับไปดื้อๆเลย ตื่นมาจบแล้ว ใช่ผมก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลย แล้วตอนนั้นน้องเขาก็มาถามมั้งว่าเอ้ยได้ฟังหรือยังผมก็บอกว่าฟังแล้วแต่ว่ามันหลับไปเลยคือเหมือนกับผมไม่ได้โฟกัสมากอะไรเงี้ยจนวันนั้นอ่ะผมก็ไปกลับไปฟังอีกรอบนึงโดยที่ผมอ่ะจะนอนนั่นแหละ แต่ผมไม่ได้ง่วงมากก็คือเหมือนกับว่ามีอารมณ์ที่จะฟังมากขึ้นอ่ะก็นั่งฟัง ไม่ใช่นั่งฟังเลยผมก็นอนฟังปรากฏว่าเอ้ยเชี่ยแม่งตลกว่ะ คือมันเป็นคลิปแรกนิทานก่อนนอนนะชื่อมันเขียนว่านิทานก่อนนอนเว้ยแต่ผมฟังแล้วผมนอนไม่หลับเลยผมต้องไปกดดูอีกคลิปหนึ่งอ่ะของแกนิทานก่อนนอนอ่ะกดเข้าไปที่ playlist อ่ะเพื่อไปนั่งหาดูว่าเฮ้ย มันมีอะไรบ้างอีกวะที่ผมจะฟังได้ผมจะฟังได้เพื่อให้ผมหลับซึ่งตอนนั้นมันปาไปประมาณ2คลิปมั้งประมาณชั่วโมงกว่าผมจะหลับอ่ะใช่ผมตัดสินใจเบาเสียงแกแล้วก็หลับนี่คือสิ่งที่ผมเจอ แล้วจากนั้นผมก็ติดตามแกมาเรื่อยๆจน มีอยู่รอบนึงมั้ง ผมก็นั่งดูคลิปแกเรื่อยๆนะจนวันนั้นอ่ะ แกเข้ามาเล่นเกม Apex Legends เว้ยมันจะมีรอบนึงที่เป็นโหมดของฮาโลวีนมั้งใช่เป็นโหมดของ
สปอนเซอร์
ใช่ใช่นั่นแหละเป็นโหมดของ Shadow Play เอ้ย Shadow Fall มั้งเกม Apex Legends เอาง่ายว่าแกมานั่งเล่นเกม Apex Legends เว้ยซึ่งเฮ้ยผมก็สังเกตดูเฮ้ย เชื่อดูนะเล่นเกม Apex ว่ะซึ่งมันเป็นเกมที่ผมเล่นอยู่ผมก็เลยกดเข้าไปดูดีกว่านั่นเป็นครั้งแรกที่ผมดู stream แกสดครั้งแรก แล้วแกผมเห็นแกเล่น ซึ่ง ผมอ่ะ ก็พิมพ์ไปหาแกเว้ยเป็นครั้งแรกนะที่ผมพิมพ์ แล้วตอนนั้นผมยังไม่ได้กดติดตามเพจแกด้วยหรือกดไปแล้ววะผมจำไม่ได้วะ นั่นแหละผมพิมพ์ไปว่า ทำไมถึงเล่นเกม Apex Legends ล่ะครับ ผมถามเขาแบบเนี้ยผมถามเขาในไลฟ์สดนะโดยที่ผมอ่ะไม่ได้หวังด้วยว่าเขาจะตอบกลับมาตอนนั้นมีประมาณ 2,000 คนมั้งที่ดูอยู่ตอนนั้นมันดึกมากแล้วประมาณตี 2ตี 3มั้งทีนี้ เขาตอบกลับมาเว้ยซึ่งใจความนั้นอ่ะผมจำไม่ค่อยได้แล้วแต่เขาพูดชื่อผมเลยนะตอนนั้นผมใช้เฟซชื่อจริงของผมชื่อว่าจักรพัฒน์เกี้ยงขาวเขาตอบว่าคุณจักรพัฒน์ เกี้ยงขาวเอ้ยเขาบอกว่าคุณจักรพัฒน์อย่างเดียวมั้งแล้วเขาก็ตอบผมอ่ะตอบมาเป็นแบบเชี่ยตอบมาเลยอ่ะตอบมาแบบเป็นคนที่แบบอยากตอบจริงๆอ่ะอยากอ่านแชทจริงๆอ่ะซึ่งตอนนั้น ผมแบบเฮ้ยเชี่ยแม่งพี่ไนท์แกตอบแชทผมว่าคือแบบเชี่ยคือแบบผมแบบเชี่ยสติแทบแตกอ่ะแบบ เชี่ยคือแบบโอ้พระเจ้าคนระดับนั้นอ่ะตอบแชทผมอ่ะเฮ้ยแม่งสุดยอดมาก
สมเพศมากไอ้เหี้ยแม่งไล่ต่อยหน้าเอาเรื่องซะ
ไล่หลุมศพ
อยากเล่น Apex คืออยากเล่น
มันเหมือนจะมาวะ
Apex ครับจริงๆในบรรดาเกม FPS อะผมว่าผมชอบ
มันปาซาสึเกะมาเมื่อกี้
Apex มากที่สุดเกมหนึ่งเพราะว่า มันสวยมากเลยครับ คือมันอยู่กึ่งกลางระหว่างความเป็น cartoonist
เหมือนจะมาแล้ว
กับความ real ผมชอบเกมที่มันภาพดูแบบ real ๆนะ
ไม่อยู่ฝั่งตรงข้ามอ่ะที่เดิมมันกล่องมันฟาร์มกล่องม่วงอยู่
แต่ว่ามันก็แบบ หลายอย่างอะไอ้เหี้ยเป็นเพราะ character design ด้วย ถ้าเป็นอย่าง PUBG อย่างเงี้ย มันก็จะมีแค่ customization ของตัวละครใช่ไหมฮะ แต่ไม่มี character design เพราะตัว PUBG มันก็เหมือนกันมีผู้หญิงผู้ชาย แต่ว่ามีปืนเป็น
เอาละ
element หลัก แต่คือ Apex อะมันมี character design ไงมันมีตัวละครอะมันเหมือนกับมันเลือกฮีโร่อะ
ฝูงอีกาจะ มารุมแทะเราอีกครั้ง
เราชอบ ผมชอบ character design ของตัวละคร
ได้อยู่
แล้วก็ภาพมันเป็นกึ่งการ์ตูนนะครับ
กดชุบแล้วหันดูได้นะ
มันสวยงาม อีกอย่างก็คือเป็นเกมไว เป็นเกมที่เคลื่อนไหวไว
เอาเรา welcome back
ผมเล่นเกม FPS ไม่ค่อยเก่งเพราะว่า
มันจะมาแล้วอาเธอร์
FPS ส่วนใหญ่จะต้องอาศัยหลายอย่าง คือแบบต้องมีการซุ่ม มีแบบเล็งยิง การเล็งยิงต้องแม่น ผมเป็นคนยิงไม่แม่นเลยใน FPS ผมยิงห่วยแตกมาก แต่ผมมีสิ่งทดแทนได้หลาย ๆ อย่างอะในเกมที่มันแบบ
โดนปะ มันเอาโดนมาส่องดูวะ
มันไม่พึ่งความแม่นอะในเกมนี้ผมคิดว่าสักอย่างเดียวอะคือแต่เกมยิงมึงไม่แม่นมึงก็ยิงสู้ไม่ได้อะ
โอ้ ปืนครบชุดละ ขาดแต่เกาะ
แต่คือเกมนี้มันมีหลายอย่างอะมันมีแบบ
เก็บเลย
มันมี element ในเกมเยอะไอ้เหี้ยมีโล่ มีเกราะ มี หา มี skill มีนู่นนี่นั่น มันมีตัวแทนอะมันมีตัวแทน skill เยอะ ผมก็เลยค่อนข้างที่จะ
มันก็ชุ่มเหมือนกันปะ
ถูกใจ
เราเข้ามาดูในถ้ำน้ำแข็งไหม
ใช่ย่อย
ได้เวลาลั่นแจ๊ะแล้ว
ได้เวลาเล่นเกมใหม่แล้วพี่
เดี๋ยว
ใช่ใช่ผมเหมือนกันใช่คุณจักรพัฒน์ตามนั้นเลยใช่คุณจักรพัฒน์ตามนั้นเลย
รั้วไดโนเสาร์ของเรา แตกพ่ายเสาของเรา แตกพ่าย
คือผมเล่น PUBG แล้วผมตายไวแล้วผมเป็นตัวถ่วงเพื่อนมากเลยในพับใน Apex คือผมอย่างน้อยคือผมดูแลตัวเองได้ ไอตอนที่แบบเล่นเล่นเล่นบ่อยๆกว่านี้คือ ดูแลตัวเองได้อะไม่ถึงขั้นแบกได้แต่คือกูไม่มีปัญหาในการแบบ
ในที่สุดเราก็พัฒนาการดีขึ้นว่ะ
ต่อสู้โดยที่แบบยื้อเวลาให้เพื่อนได้หรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วตีไปสักประมาณ 4K ใน DOT อะไรอย่างนั้นแหละไม่ถึงขั้นแบบ 5-6K แต่คือ 4K แล้ววะ แต่คือใน PUBG นี่คือ 2K ก็บุญแล้วอะคือแบบผมไม่รู้เรื่องเลยแบบทำอะไรไม่ได้ทำอะไรไม่ถูกเลยโดยเฉพาะเวลาที่แบบเราต้องต่อสู้ในบ้านอะ
ลาร่าสโตร์อัปเดตแพตช์ 11 โมงถึงบ่ายโมงวันนี้นะอย่าลืมเก็บแผงเก็บของกันเด้อ
แบบเหมือนกับ เรา lock in กันอยู่ในบ้านอย่างเงี้ยแล้วแบบเราโดนบุกเข้ามาอย่างเงี้ยผมไม่รู้ทำอะไรเลยเหี้ยกูโผล่หน้าไปตรงหน้าต่างกูโดน snipe แม่งยิงแตกกูออกจากบ้านก็ไม่ได้ปาระเบิดก็ปาไม่ค่อยจะโดน คือแบบทำอะไรไม่ถูกอะได้แต่แบบอยู่กกตัวแบบไอ้เหี้ยเอ้ยทำอะไรดีวะเย็ดแม่กลัวแล้ว
หลังจากวันนั้นนะก็คือทำให้ผมเนี่ยชื่นชอบลุงไนท์ขึ้นไปอีกเลยคือเหมือนกับว่าแกเป็นคนที่ตอบแกเป็นคนที่แคร์คนดูอะไรเงี้ยแล้วยิ่งผม เคยไปเห็นประวัติของแกเหมือนแกเคยพูดว่าตอนนั้นเหมือนเป็นงานเกมมั้งมันเป็นเวลาพักของแกแต่ว่าแกบอกว่า ให้ทุกคนเข้ามาถ่ายรูปได้อะใช่โดยเหมือนกับว่าพี่ของที่เป็นพี่เลี้ยงของแกมั้งเขาบอกว่าให้ลุงไนท์ไปพักแต่แกบอกว่า จริงแล้วผมมีวันนี้ได้ก็เพราะพวกเขาอะไรเงี้ยบางคนเดินทางมาตั้งไกล เพื่อมาถ่ายรูปอะไรเงี้ยแล้วตรงเนี้ยเราสามารถทำให้เขาได้อะไรเงี้ยซึ่งนั่นแม่งทำให้ผม respect แก
ชิว
<laughs> นั่นแหละซึ่งมันทำให้ผมอะ respect ลุงไนท์เนี่ยมากขึ้นไปอีกเว้ย แค่หลังจากนั้นผมก็เลยติดตามแกมาตลอดก็นั่งดูคลิปแกเกือบทุกคลิปแหละแต่ถ้าอันไหนมันตลกผมก็จะดูบ่อยหน่อย ใช่อันไหนไม่ค่อยตลกผมก็ไม่ค่อยดู แต่ส่วนใหญ่ก็คือผมชอบในเรื่องของการตลกของแกนั่นแหละเสร็จปุ๊บก็ผมได้มีโอกาสไปงานอะไรก็ไม่รู้อ่ะที่แกก็ไปเหมือนกัน มันอยู่ที่ไหนวะเธอ บางนา ใช่มันอยู่ที่บางนาเว้ยซึ่ง ผมก็ไปตอนนั้นผมไม่รู้ว่าแกมาเว้ยแต่ว่า แฟนของผมรู้ว่าเขาอ่ะจะมาผมก็เลยนั่งรอเว้ย ใช่แล้วก็
แหมตอนแรกงอแงตะกะตะกะ
<laughs>
เขาเหนื่อยแล้วกลับบ้านกันเถอะ
นั่นแหละ แล้วก็ปรากฏว่าเฮ้ย
แต่พอเจอลุงไนท์ไอ้ที่
มัน เธอสติแตกกว่าเขาอีกเธอสติแตกกว่าเขาอีกเขายังเฉย
ฉีก แน่ใจว่าเฉยๆตอนแรกหูหน้าบึ้งหน้าบึ้งพอเจอลุงไนท์ไอ้ย่าฉีกยิ้มมาปากแทบฉีก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แก้มนี่โหนกแก้วนี่ยกขึ้นเลย
นั่นแหละอย่างที่ผมบอก ผมก็ได้ไปเจอเขาที่งานแล้วก็ได้ถ่ายรูปได้ถ่ายมาสองรูปมั้งซึ่ง เชี่ยการถ่ายรูปเสร็จมันอันนี้การถ่ายรูปครั้งนี้มันอาจจะง่ายเกินไปเว้ยคือเหมือนกับว่า
ใช่ง่าย
แค่
<laughs>
ไปขอถ่ายรูปตอนนั้นเหมือนแฟนผมรู้จักกับเพื่อนของเขาที่จะมางานด้วยมางานด้วยกันอะไรเงี้ยมันก็เลยง่ายทำให้ผมอะหมดความท้าทายว่าเฮ้ย ความฝันของเรามันจบแล้วเหรอวะกับการที่ได้ถ่ายรูปกับไอดอลของตัวเอง ผมก็เลยตั้งปฏิญาณตนว่าแบบเฮ้ยถ้ามีโอกาสสักครั้งหนึ่งอ่ะอาจจะต้องใช้ฝีมือของตัวเองอ่ะ ใช่ไปขอเขาถ่ายรูป ให้ได้อะไรเงี้ยหรือไม่ก็ถ้าได้ร่วมงานกันก็คงเจ๋ง เจ๋งมากๆนั่นแหละ ซึ่ง นั่นไม่ใช่สิ่งที่ไคลแม็กซ์ที่สุดเว้ยสิ่งที่ไคลแม็กซ์ที่สุดเลยก็คือรูปที่ถูกถ่ายขึ้นมา ใช่มันจะมีเดี๋ยวผมให้ดูนะซึ่งมันจะมีอยู่2รูปรูปแรกอ่ะจะเป็นรูปนี้เว้ย เนี่ยรูปเนี้ย ซึ่งแกก็ยิ้มปกติเว้ยแต่มันจะมีอีกรูปนึงซึ่งผมอ่ะหาไม่เจอแล้วมันเป็นรูปที่แกทำหน้ากวนตีนเว้ยซึ่งเชี่ยผมก็ไม่รู้ว่าแกทำหน้ากวนตีนเว้ยแกไม่นัดเล่น
หายเหรอเดี๋ยวส่งให้ไหม
<laughs> แกไม่นัดไม่เตรียมอะไรผมเลยอะรอส่งให้เหรอแจ๋วแจ๋วแจ๋วนั่นแหละแกไม่นัดไม่เตรียมอะไรผมเลยไปนั่นเลยทำให้แบบเฮ้ยเชี่ย แม่งเหมือนแบบ 300% ขึ้นไปอีกอะคือแบบเชี่ยนี่คือเทคนิคการถ่ายรูปแบบใหม่เว้ยพอ
เชื่อนี่
หลังจากที่ผมเจอเขาทำแบบนั้นอะเชี่ยนั่นทำให้ผมอะอยากรู้จักเขามากขึ้นมากขึ้นไปกว่าเดิมอีกเพราะว่าเขาทำหน้ากวนอะแบบเชื่อคนอื่นเขายิ้มอย่างเงี้ย
เฟซบุ๊กเฟซบุ๊ก
แกทำเงี้ย แกทำหน้าออกมาได้มั้ง เชี่ยกับแบบคนอื่นแบบยิ้มสองนงสองนิ้วอะไรเงี้ยแต่แกกลับทำหน้าแบบนั้นขึ้นมาซึ่งผมก็เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ก็คือแบบผมมั่นใจได้เลยว่า ชายคนนี้เจ๋งมากๆแต่เดี๋ยวนึงเดี๋ยวผมเปิดรูปให้ดู
ขอบคุณครับ
เฮ้ยไม่ใช่มึงไนท์ไม่ใช่มึงถึงแม้ว่ามึงจะชื่อไนท์เหมือนกันแต่มึงไม่ใช่
เห็นพูดมาตั้งนานละเขินตัวบิดไปหมดแล้วเนี่ย
ไนท์ ไอ้เหี้ยตัวบิดว่ะ
<laughs> ชอบอ่ะไอ้เหี้ย
ตัวบิดตัวบิด อ่ะอันนี้ก็คือสิ่งที่ผมเป็นอีกหนึ่งรูปที่ผมได้ไปถ่ายแก ซึ่ง มาดูดิทุกคนยิ้มหมดเว้ยแฟนผมชู2นิ้วผมยิ้มจนเหนียงไม่ออกแต่ดูสิ่งที่แกทำดิ คือหน้าแกทำหน้ากวนตีนซึ่งพอผมเห็นรูปนั้นจากมือถือแฟนผม เชี่ย โคตรอัศจรรย์เว้ยคือผมกลายเป็น respect แกมากกว่าเดิมอีกอย่างที่ผมเล่าให้ฟังอะไรตอนนั้นผม
เธอดูวิดีโอในเฟซอะเปิดขึ้นก็ได้
อันนี้
ทางเลยนะฮะก็เป็นหมื่นคนใช่ไหม เป็นแสนคนนะเป็นแสนคนโอ้โหคนติดตามอ่ะมาดูคุณก๊อฟบ้าง
ครับ ว่าไงครับ
คุณก๊อฟครับ จุดเริ่มต้นครับผม
เริ่มจากการดู
ดูอีกทีกูก็จี้
ใช่คือเหมือนกับว่าคือแกเป็นคนที่ผมก็รู้นะแต่จากที่ผมสังเกต หลายๆครั้งแต่อาจจะไม่ได้สังเกตเห็นบ่อยๆอะไรเงี้ยแกเป็นคนที่
แต่ลุงไนท์น่ารักมากนะน่ารักมาก
มีลักษณะใช่แต่ผมใช้คำว่าน่ารักเธอบอกว่าน่ารักใช่ไหมเขาบอกว่ามันกวนตีนอ่ะแต่มัน
น่ารักไม่หมายถึงว่าแบบแกเป็นคนแบบน่ารักอ่ะ
กวนตีนเท่อะ คือแบบแต่ต้องบอกว่าที่ผมบอกว่ากวนตีนอ่ะคือกวนตีนเท่นะเว้ยคือผมมาชอบคือผมเป็นคนที่กวนตีนอยู่แล้วเว้ยแต่เชี่ยนี่คือแบบกวนตีนเขาเรียกอะไรอัปเกรดอ่ะนึกออกปะคือผมตอนนี้ผมกำลังอยู่ในเกรดที่ต่ำอยู่แต่เขาอยู่ในเกรดที่สูงขึ้นแล้วอ่ะโดยความกวนตีนของเขาอ่ะคือขึ้นแท่นเป็นอันดับหนึ่งในตอนเนี้ย ใช่นั่นก็เลยเป็นเหตุที่แบบเฮ้ยผมได้เจอเขาผมได้ชื่นชมเขา respect เขาทั้งหมดทั้งมวลที่ผมเล่ามาอะไรเงี้ย ได้ก็คือว่าผม มีเขาเป็นไอดอลเหมือนกันมีเขาเป็นแรงบันดาลใจมีเขาเป็นแรงผลักดันหรือว่าการขับเคลื่อน ของตัวเองอะไรเงี้ย ใช่